بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ติดตาม รับชมรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ เรื่องราวของครอบครัวพี่น้องถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความสำเร็จ หรือความสุข ในชีวิตของเราอย่างหนึ่งนะ บางคนมีความสำเร็จด้านการศึกษาอัลลอฮ์เรียน ปริญญานะปริญญา เอกจากเมืองเช็กนะเมืองอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> เรียนปริญญาตรีก่อนแล้วกันปริญญาตรีก่อนนะครับแล้วก็ไปจบโทนะครับนะแล้วก็เป็นด็อกเตอร์ด้วยเอาสมมุติผมสมมุติ อันนั้นก็คือเรื่องของอะไรเรื่องของการศึกษา แต่ บางครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของอะไร เรื่องของคู่เรื่องเรื่องของคู่ครองนะครับผมเคยเจอนะ เอ่อเป็นคนพี่น้องมุสลิมเนี่ยเรียนจบต่างประเทศด้วยนะครับแต่ปรากฏว่า ฟ้องหย่ากันแล้วก็ฟ้องสิทธิ์ในการแย่ง กันเขาเรียกสิทธิ์เลี้ยงดูบุตร เออ แต่ดูพื้นฐานดูหน้าตาทางสังคมเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องแบบนี้อะไรคุยกันไม่ได้หรอเรื่องแค่นี้ลูกกับลูกเราทั้งคู่ แต่นี่แหละบางครั้งศักดิ์ศรีมันค้ำคอพี่น้องไม่ใช่ว่าเรียนสูงมาจะรู้ไปทุกเรื่องนะ บางครั้งก็อาจจะมาตายน้ำตื้นก็เป็นไปได้ พี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายดังนั้น เรื่องหนึ่งที่จะนำมาสู่ความสุขก็คือเรื่องของครอบครัว เอ่อคนในสมัยก่อนพี่น้องครับนะความว่าอดทนนั้นมันนำอยู่ข้างหน้า เอ่อพี่น้องเข้าใจไหมคำว่าอดทนเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเลย แล้วเวลาที่เขาจะเลิกกันเนี่ยเขาไม่ได้คิดแค่ตัวของเขาอย่างเดียวเขาคิดถึง พ่อแม่ คิดถึงหน้าตาหน้าตาตรงนี้ก็คือเรื่องของตระกงตระกูลที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็คิดถึง ลูกๆนะครับว่า เขาจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดเขาต้องอยู่กับพ่อกับแม่เพียงแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่สามารถที่จะให้พ่อกับแม่มาอยู่ห้องเดียวกันได้ สอนการบ้านลูกพร้อมๆกันได้ เพราะพ่อแม่เป็นคนอื่นไปแล้วพี่น้อง เขาก็คิดทบทวน แล้วก็มองดูแล้วว่า ถ้าหากถอยกันคนละก้าวนะครับแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีก็ปรับปรุงกันไปนะยอมกันบ้างนะมันไม่มันมันไม่เป็นอะไรหรอกพี่น้องยอมกันนะ เถียงกันไปก็มีปัญหายอมกันบ้างก็ได้ นะ แล้วก็รักษาความดีงามให้มันเกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาต่างๆมันก็คลี่คลายแล้วก็ กลายเป็นอะไรกลายเป็นชีวิตที่มีความสุขในครอบครัว แต่อย่างที่บอกแหละครับว่ามันมันมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆอย่างที่ฉันพูดนะสิ เพราะอะไรเพราะเพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนมันมีอารมณ์มันมีนับสู่กัน มันมีความ คาดหวังที่แตกต่างกัน แล้วก็ลูกลูกยุกเขาเรียกลูกอะไรนะลูกยุ ลูกยุเนี่ยมันเยอะ ปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็นะเลิกเลยมึงนะเป็นกูไม่กูไม่ยอมหรอกอ่าประมาณนี้ไอ้ลูกโยกไอ้ลูกยุเนี่ย นะบางทีพ่อมงพ่อแม่ยุด้วยนะครับมีปัญหาไปหมด สุดท้ายแล้วผู้หญิงก็ ท้าหย่า นะ ก็มีคำถามมาแล้วพี่น้องนะผมก็เกริ่นมาเรื่อยๆนะคำถามมา ถามมาที่เชคฟาวซานนะครับบอกว่า เมื่อเธอเนี่ยขอแยกทางกับสามีโดยไม่มีอุปสรรคที่ได้รับการอนุโลมแปลว่าไม่มีเหตุผลใดๆเลย เธอจะได้รับโทษอย่างไร คำตอบก็คือมีรายงานจากท่านซาวบานท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัยยุมาอิมรออะตินซาลัตซาวญะฮาตอลากอนฟีกอยริมาบะซิน ฟะฮารอมุนอะลัยฮารีฮะตุลญันนะห์ บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีและอบูดาวูดนบีบอกว่าผู้ภรรยาคนใดก็ตาม ที่ขอให้สามีหย่าเธอโดยไม่มีเหตุผล แห่งปัญหาใดๆไม่มีเหตุผล แห่งปัญหาใดๆพี่น้องอันนี้ ต้องเอามาคิดให้ดีนะ บางคนบอกอาจารย์ฉันก็ขอหย่ามันนี่แหละทำไมล่ะก็มันติดยาอันนี้มีเหตุไหมเนี่ยมี ฉันขอหย่ามันนี่แหละเพราะอะไรเพราะมันตบตีฉัน อันนี้มีเหตุ ฉันขอหย่าเพราะอะไรเพราะบางมันมีบ้านที่สองมันแต่งงานอันนี้ไม่มีเหตุ <laughs> ไม่มีเหตุนะเพราะอะไรเพราะเขาไปแต่งงานพี่น้องแล้วเขาก็ทำอย่างถูกต้อง แต่ถ้าเขาไม่จ่ายนะก็อันนี้มีเหตุ แต่ถ้าเขาตบตีอันนี้มีเหตุ นะ เออถ้าไปท้าหย่าเรื่องอะไรเรื่องบางแต่งงานคนที่สองอันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะเข้าหะดีษนี้เพราะไม่ใช่เหตุ เพราะมันอยู่ที่เขามีความสามารถหรือไม่นะอันนี้ต้องดูตรงนี้นะ อ่าถ้าบางติดยานี่ใช่ บางติดการพนันงอมแงมในวันแทงแต่บอลบอลนี่เขามีไว้เตะไอ้นี่แทง เออไอ้เงี้ยมีเหตุไอ้บางมันไม่ละหมาดอย่างเงี้ย นะ อันนี้มีเหตุ ปรากฏว่าไม่มีเหตุใดๆที่เป็นปัญหาเลยเนี่ยนบีบอกว่าฟะฮารอมุนอะลัยฮารออิฮะตุนญันนะห์ กลิ่นสวรรค์ย่อมเป็นที่ต้องห้ามสำหรับเธอแล้ว นะไม่ใช่ว่าหย่ากันทุกครั้งหย่าทุกครั้งจะเป็นอะไรนะ จะเป็นเหมือนกันในหะดีษนี้นะมันก็ต้องดูด้วยว่าไอ้คำว่ามีเหตุนะมันใช่ไหมถ้าเรามีเหตุก็ว่ากันไป แต่ถ้าไม่มีเหตุอันนี้พี่น้องครับ ก็ถือว่าจะได้ผลที่รุนแรงนะโทษที่รุนแรงก็คือ ไม่ได้สวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลา นั่นก็เพราะว่าการหย่านั้นเป็นสิ่งที่อนุมัติแต่อัลลอฮ์นั้นเกลียดนะรังเกียจในสิ่งนี้ยิ่ง และแท้จริงจะกระทำเช่นนั้นได้ต่อเมื่อมีความจำเป็น หากไม่มีความจำเป็นแล้วก็ย่อมเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เนื่องจากสิ่งเลวร้ายต่างๆก็จะตามมาซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดและความเป็นจริงและความเป็นจริงและความความจำเป็นที่ทำให้ภรรยา หันไปพึ่งพาการหย่านั้น คือการที่สามีไม่ปฏิบัติหน้าที่ของเขาที่มีพึงต่อเธอ โดยที่เธอได้รับความเดือดร้อนหากยังอยู่ร่วมกันต่อไปอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าฟาอิมซากุมบินมะอารูฟฟาอินซากุม บิมะอารูฟินเอาตัสรีฮุนบิอิห์ซานิน อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า จากนั้นเนี่ยก็จงยับยั้งเธอไว้ ด้วยความ ชอบธรรมแปลว่าอยู่กันเป็นสามีภรรยาด้วยความชอบธรรม แต่ถ้ามันไม่ได้แล้วอยู่กันแล้วมีแต่บาปนะครับมีแต่ปัญหามีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกัน ฟาอิมตะเอาตัสรีฮุนบิอิห์ซานินก็ให้ปล่อยเธอหรือ แยกจากกันโดยดี อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าสำหรับผู้ที่สาบานว่าพวกเขาจะไม่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยานั้น ให้มีการรอคอยสี่เดือนอันนี้จะเป็นอีกฮุกกลมหนึ่งละ นะเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกว่าสาบานว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ภรรยาไอ้อย่างเงี้ยมันพี่เขาเรียกพี่น้อง เอ่อเขาเรียกว่าแขวนภาษาอาหรับเนี่ยหรือภาษาไทยก็ได้เนาะภาษาไทยเขาบอกว่าเอาแขวนเอาไว้ ไม่หย่าแล้วก็ไม่ไม่แตะต้องตัวเธอด้วยเนี่ยมันแขวนในเนี้ยอันเนี้ยไม่ดีนะ ถ้าถ้าถ้ารู้แล้วว่าไปด้วยกันไม่ได้ก็ให้นาง ได้ได้อะไรนะได้มีอิสระไปอย่าไปแขวนนางเอาไว้ นะมันทรมานกันนะครับอันนี้พูดถึงว่า คุยกันรู้เรื่องแต่ปรากฏว่าบางเขาไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นเลยเขาก็เหมือนเดิมทุกอย่าง นะเขาก็ยังดีเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ไอเราเนี่ยท้าเช้าท้าเย็น นะ อันเนี้ยพี่น้องระวังให้ดีว่ามันจะเป็นบาปแล้วมันไม่ใช่บาปเล็กๆด้วยเป็นบาปใหญ่ เอ่อรออีฮะฟะฮารอมุอะลัยฮะรออีฮะตุนญันนะ กลิ่นสวรรค์เป็นที่ต้องห้ามของเธอนะครับดังนั้น อดทนกันนะครับในเรื่องราวของศาสนา นะแล้วก็อยู่กันบนความดีงามนะครับ นะตาม ในตามในสิ่งที่ศาสนาได้กำหนดได้บอกเอาไว้ไม่มีทางใดที่จะแก้ปัญหาได้พี่น้อง ยกเว้น เรื่องของศาสนาเท่านั้นต้องหันหน้าเข้าเรื่องสนใจศาสนาดูในซุนนะห์ของท่านนบีนะครับแล้วเราก็จะเห็นถึง ปัญหาต่างๆแล้วก็ผ่านมันไปได้แล้วก็คำว่าอดทนนี่สำคัญที่สุดวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์